ก็สวัสดีนักเรียนนะคะ พบกันในใบงานที่2นะคะ เรื่องชนิดของอาหารและอาหารหลัก 5 หมู่นะคะ จากคาบที่แล้วนะคะ ใบงานเรื่องของตัวเรา เราก็ได้ทราบเกี่ยวกับอวัยวะต่างๆภายในตัวเราแล้วถูกไหมคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูว่าอาหารที่เรารับประทานนั้นเนี่ยคะ แบ่งออกเป็นกี่หมู่ แล้วมีอะไรบ้างนะคะซึ่งอาหารที่เรารับประทานกันนะคะ ก็จะมีทั้งหมดนะคะ 5 หมู่แบบนี้เลยค่ะนะคะ อาหารหลัก 5 หมู่นี้นะคะ ที่เรารับประทานกันเนี่ย มาดูหมู่แรกค่ะ หมู่แรกก็คือเป็นเรื่องของอะไรคะ โปรตีนนะคะ นักเรียนรับประทานกันอยู่แล้วค่ะ ซึ่งอาหารโปรตีนเนี่ยก็ได้แก่อะไรบ้างคะ ก็จะมีนม ไข่ เนื้อสัตว์ ถูกไหมคะซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะคะ ก็จะช่วยในการเจริญเติบโตนะคะ ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของนักเรียนนะคะ เช่นนักเรียนบางคนเนี่ยอาจจะมีการวิ่งหกล้มอย่างเงี้ยค่ะ แล้วนักเรียนสังเกตได้ว่าถ้าหากนักเรียนได้รับโปรตีนที่มากพอเนี่ย แผลนักเรียนจะทำไมคะ หายได้เร็วขึ้นนะคะ หรือว่ามีลักษณะของแผลที่ทำไมคะ หายเร็วขึ้นจากการที่ทำไมทายาด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็มีการรับประทานโปรตีนหรือเนื้อสัตว์เนี่ยค่อนข้างที่จะครบถ้วนสมบูรณ์ใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันนะคะ ส่วนหมู่ที่2นะคะ ก็จะเป็นหมู่ของคาร์โบไฮเดรต คุณครูเขียนเดรตผิดเนาะ ต้องเป็นต่อเต่า นะคะ หมู่ที่2เป็นคาร์โบไฮเดรต ซึ่งเรารับประทานอยู่ทุกวันเลยค่ะ บางทีก็รับประทานเกินความจำเป็นด้วยซ้ำนะคะ ทำให้เนี่ยบางส่วนที่มันเกินความจำเป็นเนี่ยทำให้เราทำไมคะ อ้วนขึ้นมาได้นะคะ ซึ่งหมู่นี้เนี่ยก็ได้แก่อะไรบ้างคะ มีข้าวค่ะ แป้ง เผือก มัน น้ำตาลค่ะ หมู่นี้ช่วยอะไรล่ะ ช่วยให้เรามีพลังงานค่ะ แล้วก็เพิ่มความอบอุ่นนะคะ ให้แก่ร่างกายของเรานั่นเอง เช่นในช่วงหน้าหนาวเนาะ ถ้าคนอ้วนๆมากๆก็จะรู้สึกทำไมคะ หนาวน้อยมากกว่าคนที่ทำไมผอมแบบนี้ค่ะส่วนหมู่ที่3นะคะ ก็คือเป็นพวกของวิตามินค่ะนะคะ วิตามินในที่นี้นะคะ ก็รวมถึง ได้จากพืชผักต่างๆนะคะ โดยเฉพาะผักใบเขียวเนี่ยนะคะ ก็จะมีวิตามินเนี่ยที่ค่อนข้างมากกว่า หรือว่าเยอะกว่าผักที่เป็นใบสี เขาเรียกว่าอะไรสีอ่อนๆใช่ไหมคะ ถ้าใบเขียวเนี่ยก็จะช่วยซ่อมแซมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน B วิตามิน อะไรอะ ที่เกี่ยวกับการซ่อมนะคะ ดวงตาแบบนี้ค่ะ ผักบุ้งอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ ซึ่งวิตามินในหมู่ที่3เนี่ย ก็จะช่วยในการทำไมคะ การทำงานของร่างกายให้เราเนี่ยมีภูมิต้านทานค่ะ ส่วนหมู่ที่4นะคะก็คือเป็นเรื่องของเกลือแร่หรือว่าแร่ธาตุต่างๆนะคะ อันนี้ก็ได้จากวิตามินเหมือนกันค่ะเป็นวิตามินเหมือนกันค่ะแต่ว่าจะมีเรื่องของแร่ธาตุต่างๆนะคะก็ได้มาจากผลไม้ค่ะให้สารอาหารเหมือนกับหมู่ที่3เลยก็คือช่วยในการตั้งทานหรือสร้างภูมิคุ้มกันต่างๆหมู่สุดท้ายนะคะก็คือเรื่องของไขมันค่ะไขมันนี้นะคะเราสามารถหาได้จากไหนบ้างเช่นจากพืชจากสัตว์นะคะก็จะช่วยในการทำไมคะให้พลังงานแล้วก็ความอบอุ่นแก่ร่างกายของเราถูกไหมคะนะคะซึ่งไขมันเนี่ยเราสามารถรับได้ง่ายมากเลยแค่เรากินของทอดของมันหนังไก่อย่างเงี้ยค่ะหนังหมูอย่างเงี้ยค่ะหมูทอดอย่างเงี้ยมีใครชอบกินไหมคะก็ได้รับอาหารในหมู่นี้เหมือนกันนะคะอันนี้คือเรื่องเกี่ยวกับอาหารหลัก5หมู่นะคะดังนั้นเรามาดูในใบงานของเราค่ะในใบงานของเราเนี่ยคุณครูให้ตารางมาถูกไหมคะแล้วคุณครูก็แบ่งออกเป็นส่วนต่างๆก็คือคุณครูแบ่งออกเป็นแบบนี้ค่ะ1หมู่ที่1จะเป็นเนื้อสัตว์ค่ะ หมู่ที่2เป็นข้าวหรือแป้งก็คือกลุ่มของคาร์โบไฮเดรตค่ะหมู่ที่3ก็เป็นวิตามินเหมือนกันแต่ได้จากผักค่ะหมู่ที่4ก็จะเป็นวิตามินกับเกลือแร่นะคะหรือว่าแร่ธาตุต่างๆก็ได้จากผลไม้ค่ะแล้วก็หมู่ที่5จะเป็นเรื่องของไขมันคุณครูก็มีตัวอย่างให้ว่าให้นักเรียนเนี่ยใส่ชื่ออาหารที่นักเรียนเคยรับประทานนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะเช่นคุณครูทานข้าวขาหมูเนื้อสัตว์ของคุณครูก็จะเป็นอะไรคะในหมู่ที่1ของโปรตีนก็คือหมูถูกไหมคะ หมู่ที่2ก็เป็นอะไรคะข้าวหมู่ที่3ก็จะเป็นผักกาดขาวที่มันเป็นผักกาดดองอะค่ะเคยกินไหมคะข้าวขาหมูเนาะหรือว่าพวกที่เป็นคะน้าลวกใช่ไหมคะผักคะน้าลวก คุณครูเคยทานเนาะผลไม้ก็ไม่มีค่ะส่วนหมู่ที่5ก็คืออะไรคะไขมันจากขาหมูนั่นเองนะคะหรือบางคนเอาง่ายๆชอบกินอะไรนะ ข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่คุณยกอีกหนึ่งอันนะคะข้าว คุณครูเขียนผิดเลย ข้าวมันไก่ถูกไหมคะ ข้าวมันไก่ เนื้อสัตว์ของเราในที่นี้คืออะไรคะเนื้อไก่แน่นอนเนื้อไก่ต้มถูกไหมคะ เนื้อไก่ต้ม เนื้อไก่ต้มนะคะ เนื้อไก่ต้มแล้วคาร์โบไฮเดรตของเราคืออะไรคะ ข้าวถูกไหมคะ ส่วนผักก็คือมีอะไรคะแตงกวา กล้องครูนกจะสั่นหน่อยเนาะเพราะว่าอันนี้มันเขียนเนาะ ผักชี อย่างเงี้ยค่ะ เห็นอยู่นะคะผักชี นะคะ แล้วก็ผลไม้ของเรามีไหม ไม่มีไขมันก็คืออะไรคะ ในตัวข้าวของมันก็จะมีอะไรคะ น้ำมันใช่ไหม น้ำมันไก่ หรือว่าหนังไก่ อันนี้ก็จะเป็นไขมันนะคะ อีก2อย่างนักเรียนก็สามารถที่ทำไมคะ เขียนได้แล้วแต่อาหารที่ทุกคนชอบนะคะ พอเราสำรวจเสร็จมาดูค่ะ เขาบอกว่าอะไรคะ ข้อที่5 นักเรียนรับประทานอาหารครบ5หมู่หรือไม่ ถ้าไม่ครบขาดหมู่ใดอาหารหมู่นั้นได้แก่อะไรบ้าง อันนี้ก็ตามความเข้าใจของนักเรียนจากตารางนี้ค่ะว่าอย่างเช่นคุณครูจากข้อ1กับข้อ2คุณครูขาดอาหารหมู่ไหนคะ หมู่ที่4คุณครูก็เขียนไปเลย หมู่ที่4เพราะว่าอะไรคะ ไม่ได้รับประทานผลไม้ใช่ไหมคะ ข้อที่6เขาถามว่าอะไรคะ นักเรียนควรรับประทานอาหารอะไรเพิ่มขึ้นเพื่อให้ร่างกายได้รับครบ5หมู่ อันนี้จากความหมายเป็นไงคะ เรารับประทานครบ5หมู่ไหม ไม่ครบในตารางถ้าช่องไหนเนี่ยขาดเกินมากกว่า2แสดงว่านักเรียนขาดธาตุอาหารหรือว่าขาดอาหารหมู่นั้นๆนะคะ นักเรียนก็เขียนไปเลยอย่างคุณครูก็ขาดหมู่4อย่างเงี้ยค่ะนะคะ ควรรับประทานอะไรคะ ผักผลไม้เพิ่มแบบนี้ค่ะเป็นต้น ข้อที่7เขาบอกว่าไงคะ อาหารทั้ง5หมู่มีอะไรบ้าง เช่นคุณครูก็ยกตัวอย่างมาแล้ว หมู่ที่1คุณครูก็เลยบอกเลยว่ามันคือเนื้อสัตว์ แสดงว่าหมู่ที่2เป็นอะไรคะ หมู่ที่2คาร์โบไฮเดรตก็คือพวกที่เป็นอะไรคะ ข้าว แป้ง น้ำตาลแบบนี้ใช่ไหมคะ ส่วนหมู่ที่3คืออะไรคะ หมู่ที่3ก็จะเป็นพวกที่เป็นวิตามินที่มาจากผักต่างๆ และหมู่ที่4คืออะไรคะ หมู่ที่4เนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับวิตามินเหมือนกัน วิตามินแร่ธาตุนะคะ ก็มาจากอะไรคะ ผักผลไม้ใช่ไหมคะ หมู่ที่5ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับไขมัน ซึ่งคุณครูเขียนไว้ให้แล้วแหละ อันนี้คุณครูก็สรุปเลยว่าอาหารเนี่ยต้องประกอบด้วยอะไรคะ สารอาหารทั้งหมด5หมู่ถูกไหมคะ แล้วมาข้อ8เขาบอกว่าไงคะ ให้นักเรียนยกตัวอย่างอาหารในแต่ละหมู่หมู่ละ2ชนิด คุณครูก็มีตัวอย่างให้ เช่นหมู่ที่1คุณครูก็บอกแล้วเป็นไก่ทอดกับหมูทอด นักเรียนอาจจะยกตัวอย่างหมู่ที่2ก็อาจจะเป็นอะไร ข้าวขนมปังอย่างเงี้ยค่ะ นักเรียนก็เขียนไปหมู่ที่2ได้แก่ ข้าวสวย แล้วก็ขนมปัง อย่างเงี้ยค่ะ ส่วนอีกหมู่หนึ่งเอาหมู่อะไรดีคะผลไม้บ้างหมู่4 หมู่ที่4ผลไม้ผลไม้มีอะไรบ้างคะส้มอย่างเงี้ยค่ะก็ได้เหมือนกันแอปเปิ้ล มีใครชอบกินไหมคะแอปเปิ้ลเนาะ อันนี้ก็จะเป็นความรู้นะคะใบงานที่2เนาะเกี่ยวกับเรื่องของอาหารชนิดของอาหารอาหารหลัก5หมู่นะคะอาหารหลัก5หมู่ของเรามีอะไรบ้างนะคะทบทวนหน่อยเนาะก็จะมีเนื้อสัตว์ใช่ไหมคะจัดอยู่ในหมู่ที่เป็นโปรตีนนะคะไม่ได้มีแค่เนื้อสัตว์นะมีไข่ด้วยนะคะมีนมด้วยนะคะส่วนหมู่ที่2ก็จะเป็นคาร์โบไฮเดรตคาร์โบไฮเดรตก็มีอะไรคะพวกข้าวแป้งมันนะคะหัวมันหัวเผือกน้ำตาลอย่างเงี้ยค่ะขนมปังอย่างเงี้ยค่ะส่วนหมู่ที่3ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับวิตามินแต่วิตามินที่ได้จากพืชผักต่างๆนะคะเช่นผักใบเขียวผักต่างๆที่นักเรียนใช้กินแตงกวาอย่างเงี้ยค่ะส่วนหมู่ที่4ก็จะเป็นวิตามินกับแร่ธาตุหรือว่าเกลือแร่นะคะก็ได้มาจากอะไรคะผลไม้ต่างๆส่วนหมู่สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของไขมันอย่างเงี้ยค่ะเป็นต้นเนาะนักเรียนก็คงจะสามารถนะคะนำความรู้นี้ไปทำใบงานได้แล้วนะคะโอเคถ้าหากใครไม่เข้าใจสามารถสอบถามคุณครูได้นะคะเพราะฉะนั้นคุณครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้เนาะขอบคุณค่ะ